พระสูตรที่จะนำมาฝากกันในช่วงนี้นะเป็นพระสูตรเกี่ยวกับ ในเรื่องของฉันทะ คือความพอใจนะ พระองค์ตรัสเกี่ยวกับฉันทะว่าอย่างไรบ้างนะ มีอิทธิพลอย่างไรในการปฏิบัติ ในเหตุต่างๆพระองค์ตรัสว่า ความพอใจนะ เป็นเหตุแห่งทุกข์นะ ทุกข์ใดๆก็ตาม นะที่เกิดขึ้นมาแล้วในอดีต นะทุกข์ทั้งหมดนั้น มีฉันทะเป็นมูล มีฉันทะ เป็นเหตุ เพราะว่าฉันทะเป็นมูลเหตุแห่งทุกข์ นะ และก็ทุกข์ใดๆก็ตาม นะอันจะเกิดขึ้นในอนาคต ทุกข์ทั้งหมดนั้น ก็มีฉันทะเป็นมูล มีฉันทะเป็นเหตุ นะเพราะว่าฉันทะเป็นมูลเหตุ แห่งทุกข์ และทุกข์ใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน นะทุกข์ทั้งหมดนั้น ก็มีฉันทะเป็นมูล นะมีฉันทะเป็นเหตุเพราะว่าฉันทะเป็นมูลเหตุ แห่งทุกข์นั้น นะ ในพระสูตรนี้นะ พระองค์ทรงชี้ให้เห็น เหตุของทุกข์ในปัจจุบันก็คือฉันทะ นะ และโยงไปถึงฉันทะในอดีตและฉันทะในอนาคต นั้นความพอใจจึงเป็นมูลเหตุนะ แห่งทุกข์ เพราะฉันทะจะปรากฏ นะ ก่อนที่จะเกิดผัสสะนะทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจนะ ผัสสะที่จะเกิดนั้นย่อมจะมีฉันทะความพอใจเข้าไปผสม นะอย่างเช่นเรา พอใจนะ ที่จะได้เห็นรูปพอใจที่จะได้ยินเสียงเป็นต้นนะนั่นคือฉันทะจึงเป็น มูลเหตุนะเบื้องต้นนะของการเกิดทุกข์ ฉันทะเนี่ย ถ้ามาเดี่ยวๆนะ เพียง ตัวเดียวมันก็จะเป็นเหตุ นะให้เกิดทุกข์ แต่ถ้าฉันทะ มากัน ครบองค์ นั่นคือองค์สี่ นะองค์สี่ มีอะไรบ้างองค์สี่ที่มีนะฉันทะ วิริยะ นะจิตตะ วิมังสาเนี่ยถ้ามาครบ องค์สี่เนี่ย แทนที่จะเป็นสมุทัยคือเป็นเหตุ แห่งทุกข์นะก็จะเป็นองค์มรรคนะเป็นข้อปฏิบัติให้ดับ นะไปแห่งทุกข์ นะ ซึ่งฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาเนี่ย นะ เรียกรวมกันคือ อิทธิบาทสี่ประการ นะ ตอนนี้อิทธิบาทสี่ประการเนี่ย แปลว่าอะไรอิทธิบาทแปลว่าบาทฐานแห่งความสำเร็จนะหมายถึงคุณธรรม ที่จะทำให้การกระทำนะไม่ว่าทางโลกหรือทางธรรมเนี่ย นะมีความสำเร็จ นะ ไปดู4ประการของอิทธิบาท4นะมีอะไรบ้าง 1ฉันทะความพอใจเนี่ยรักใคร่ในสิ่งนั้นเรามีความพอใจเนี่ยที่จะกระทำนะ เราก็จะเกิดนะความเพียรพยายามตามมานั่นคือสิ่งที่เรียกว่าวิริยะ เราจะเพียรในสิ่งที่เราพอใจ จิตตะคือความเอาใจใส่ นะฝักใฝ่ในสิ่งที่เรา พอใจในสิ่งที่เราเพียรและวิมังสาคือความสอดส่อง นะ มันสอดส่องในเหตุผลของสิ่งเหล่านั้นนะ นี่คือธรรม4ประการที่เรียกว่าอิทธิบาทสี่ ดังนั้น ฉันทะถ้ามาเดี่ยวๆนะมันจะเป็นสมุทัยเป็นเหตุ แห่งทุกข์แต่ถ้ามาฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสานะมันจะเป็น องค์ธรรมแห่งความสำเร็จนะ ดังนั้น ถ้าเราจะมีฉันทะใน อะไรก็ตามเนี่ยควรจะมีฉันทะ วิริยะ จิตตะวิมังสามาให้พร้อมนะมันจะเปลี่ยนจากเหตุแห่งทุกข์มาเป็นมรรคคือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งทุกข์นะ นี่คือธรรมะสั้นๆนะเกี่ยวกับฉันทะ และเกี่ยวกับอิทธิบาทสี่นะมาฝากในช่วงนี้นะขอให้ติดตามธรรมะสั้นๆนะในโอกาสต่อไป